พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม อาสาสมัครนักวิทยุสมัครเล่น VR กู้ภัย 2540 ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ในช่วงปีพุทธศักราช 2537 ได้เกิดการรวมตัวของผู้ที่เป็นนักวิทยุสมัครเล่น ที่มีจิตใจการกุศล การช่วยเหลือสังคมและกิจกรรมต่างๆ ของเพื่อนสมาชิกด้วยกัน แต่ในขณะนั้นสมาชิกยังมีไม่มาก และใช้ชื่อกลุ่มว่านักวิทยุอาสาสมัคร VR จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2540 ได้มีเพื่อนสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่น ให้ความสนใจช่วยเหลือสังคม และบรรเทาสาธารณภัยเพิ่มมากขึ้น กับมีหลายกลุ่มหลายชมรมเริ่มก่อตั้งขึ้นมา จึงเปลี่ยนชื่อกลุ่มใหม่ในนาม อาสาสมัครนักวิทยุสมัครเล่น VR กู้ภัย 2540 อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน รวมได้ 20 ปี และได้มีการจัดตั้งในรูปแบบคณะกรรมการขึ้นมา โดยมีนายธีรศักดิ์มาลัยกรอง ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นายวีระ แช่เสี่ยว ประธานกรรมการ นายวิทยา เวชกิติพฤกษ์ รองประธาน นางสาวกิติยาพร กัลยาณี รองประธาน และมีคณะกรรมการกับอาสาสมัคร 30 ท่าน โดยมีสาขาย่อยดังนี้ อำเภอกุสุมาลย์ อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม และ VR กู้ชีพมุกดาหาร ปัจจุบัน VR กู้ภัยสกลนคร ได้มีสมาชิกจำนวนมาก และได้ส่งสมาชิกเข้าร่วมอบรมฟื้นฟูทักษะกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล สถานีตำรวจปภ.เป็นต้น และก็ได้นำความรู้ที่ได้ผ่านการอบรมมาสอนให้ผู้ที่สนใจ อาทิเช่น วิทยาลัยสารพัดช่างสกลนคร ขณะนี้ VR กู้ภัยได้ขอรับบริจาคจากประชาชน และได้มีประชาชนให้ความสนใจในการช่วยเหลือบริจาค อาทิเช่น ไฟส่องแสงสว่างเคลื่อนที่ อุปกรณ์การปฐมพยาบาล และสมาชิกหน่วยงานได้รับสนับสนุนเครื่องตัดถ่างเคลื่อนที่ พร้อมรถตู้พยาบาลไว้ในการช่วยเหลือที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2558 ทางหน่วยได้รับรางวัล การใช้ระบบสินไหมอัตโนมัติดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2557 จากบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด ณ โรงแรมพูลแมนคิงเพาเวอร์ กรุงเทพมหานคร